สบายดีจ้าพี่น้องเมื่อสุขุสุคนสบายดียามเช้าๆเด้อพี่น้องวันนี้สนางก็สิได้ไปส่งน้องมิ้วไปโรงเรียน วันใหม่เพิ่นก็ไปก่อนเลยเด้อพี่น้อง สนางก็ได้เอารถจักรออกมาแล้ว เอารถจักรออกมาเลย <laughs> วันนี้สนางก็สิติดรถจักรลองเบิ่งเด้อพี่น้อง ฮะ กำลังสิไปส่งน้องมิ้ว อ้าวรถติดบ่ได้วันนี้ ใส่หัวเทียนตายไปจากว่า น้ำมันเขาก็ใส่มือมือวันนั้นนะ
วันนี้
มือวันคาน สงสัยหัวเทียนบอดบ่จัง เท็ดได้สิได้ไปรถ บ่มีรถไปโรงเรียนวันนี้
ไปโรงเรียนมา แล้วก็ไปส่ง
ไปแล้วพี่น้อง
บ๊ายบาย ไปเด้อ
แมวกับอาตูกันเลย รถมันเร่งมาออกพี่น้องเอ้ย ควันควันนะ ฮัน บ่พาลูกเบิ่งแม่สิไข่อะนะ เอาหัวเทียนรถคันนั้นมาใส่ สนางสิมาหันเอาหัวเทียนตัวนี้ไปใส่คันนั้นนะ คันตัวสนางติดเมื่อกี้นี่แหละ เป็นสางเองพี่น้องเอ้ย หัวเทียนตัวนี้สนางเขาก็ซื้อใส่ ตัวน่ะหามันติดมากับรถตั้งแต่โดนแล้ว รถคันนี้ก็เพ่แหละ รถตัวซื้อน้ำมันนะแม่หักฮะ สามแสน บัดนี้เฮาก็สิไปม้างหัวเทียนคันโตจอดข้างนอกเลยพี่น้อง สนางสิไปหันเด้อพี่น้อง สนางก็สิมาม้างเด้อพี่น้องเป็นสางเองก่อนลูกเอากระเป๋าลูกลงไว้
เด้อ
เอากระเป๋าอีหลาลงไว้ เป็นสางม้างเองเลยพี่น้อง
สบายดีลูกป่ะนะเออ อันนี้ห้าตัวนะ
น้องมิวก็แต่งตัวสวย
วันนี้
ทุกๆมื้ออาบน้ำสวยหน้าสวยตาบ่ให้ลูกดินมันสิเข้าของอีมี่ ดำเลยพี่น้อง
มันข่าวแล้วตำอันน่ะบ่แม่
อืม
มันข่าวแล้วมันตันบ่
อืมตัวนี้ลีนถ่วมเลยพู
ไม่เลือกขี่ลายมือแล้วแม่แม่ แม่สิได้ไปโรงเรียนแล้วมันคือว่าแล้วบ่แม่ยืมเอาเงินให้แม่ใหม่ซ้ำ
เนาะ โอ้ หันบ่แน่จังพอแล้วจ้ะ ให้หันให้ข่อยว่าตัวนี้ เอ๊ะเอกบ่วะ
อีเพาะ
มีเพาะบ่หัน
เออ ไอเอกที่หัน ตาย
มื้อนี้เราก็สิมาลองติดเบิ่งเด้อพี่น้อง
สิได้บ่ลองมันก็
ว่าสิได้หรือบ่ได้มาลุ้นนำกัน <laughs>
หันบ่ได้ก็ ใครได้สิได้ส่งบ่แม่
บ่มีรถไปส่งแล้ว
โทรหาลุงเกียน นะครับ ไปโทรหาประตูก็ได้
เสร็จนี่ก่อน เราจะเอาน้ำมันอีกกำลังกันหนึ่ง
ลองติดเมืองบัดนี้ มาแม่
เอ๊ะ
เจ๊หลับเรียนกัน เจ๊เจ๊หลับ
ค่ะลูก ได้แล้วพี่น้องไปในงาน ไปทางกล้องไปลูก วันนี้เราก็จะไปส่งน้องมิ้วกันเลยพี่น้องก็พาเพิ่นไปซื้อขนมในห้างค้าทางนอกนี่ก่อนเลย ไปส่งเพิ่นอยู่โรงเรียนแล้วก็สิเอาเงินให้วันใหม่เพราะว่าสาวนางลืมเอาเงินให้วันใหม่ไปโรงเรียน มิ้ว บายดีป้าลุงและลุง
ไปดูไปนะอา
วันนี้ห้างก็สิไปเด้อพี่น้องรถห้างก็ติดได้แล้ว พาน้องมีออกไปซื้อขนมอยู่นอกก่อน
ว้า
เฮ้ <laughs> ตอนนี้ห้างก็ออกมาฮอดนอกแล้วพี่น้อง ซื้อขนมให้น้องมิวเอามาให้ เอาเงินให้ไปโรงเรียนให้มื้อหนึ่ง สี่พันเด้อพี่น้องตกผู้หนึ่งอยู่อะนะ อะไรสิบบาทหรอให้ ห้าพันสี่พันยิงตามสนางเอาให้เมื่อนี้ซื้อขนมแน่แล้วก็ เอาเงินให้เพิ่นนำรถสนางหม่อนบ่ได้ ลงมาลูกไปเลือกเอา รถกระเบรกบ่อยากอยู่เลย เบรกบ่อยากดีพี่น้องเอ้ย คอยขี่ไปผมมีรถ ไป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 เลือกเอา จังได้ใช้เงินเช้านี่ก็จกออกมา ได้ขนมสาลีเดี๋ยวเป็นแหวนวงแหวนเดี๋ยวลูก
เออนักเรียน
นักเรียนก็แต่งหน้าแต่งตาก่อนได้อย่างไปโรงเรียน
ยังบ่ไปโรงเรียน
เอาลงอ่ะ
เอาอีก คือที่หายใหม่นำ
ให้เอาใหม่คนละถุง
พ่อ
กำลังกำลัง <laughs>
และเอาคุณ
เฮ้ยลุงใจหยอกเอา
เออแม่ขนมมันนะบอกมีคนซื้อเลยนะคะ
สองพันฮะ
ขนมมันนี่บอกมีคนซื้อเลย
มีเดี๋ยวเราก็แกะแล้วเดี๋ยวนี้
เออ
<laughs> ว้าวนะลูกเนาะเฮากะอันนั้นเนาะเฮากะเจ็ดโมงเนาะ <laughs>
ฮะ
ไปไปยังยังยัง
เอาเงินไปหาเงินเลย
ยังไปหารถพอ
หนึ่งพัน
ในห้องก็ไม่ได้มาฮอดเลยพี่น้อง เอาไปเอาไปขับไปลูก สักครู่เพิ่นก็ยืนถ่าอยู่ แกะไปเร็ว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 
คือ
ลูกสาวก็อยากงามได้
วันใหม่ลูก
ไม่
สบายดีปะลุงหน่อยไหม
สวัสดีจ้าป้าลูก
วันใหม่อยู่ห้องปสี่เดี๋ยวพี่น้องโมเพิ่น <laughs> ไปบ้ากระเป๋าไปไว้ไว้ ได้สงกรานต์โห เครื่องลิ่นเยอะแยะน้องพี่น้อง ไปไว้ อาเชียน แน่ได้หนึ่งสุดงามแล้วบ่ลูก อาเชียนหนึ่งสุดงามแล้วบ่ลูก ไม่ใจซื้อหายวานเนี่ยวะอ่าโอ้ย กินไรขี้โมกออก มิวแล้วยาวเครื่องไปเมียนลูก หมูนางมิวพี่น้อง มีอันปิ่นแน่เครื่องเล่น โอนซิงซาหมากตะลุด ห้องใหญ่ค่ะเข่าแล้วยังแต่ห้องเล็กน้อยยังไม่ทันได้เข่า นางมิ้วพยายามไปเอากระเป๋าไปปาไว้อย่าพูนกระปดเกิบไว้ กันโอนซิงซาหลินเนาะ ไปใส่เลยบ่เห็นละเออยังหนังปดเกิบไว้อยู่ หุ่นตุลุดลงเบิ่งหน้าพ่อลูก น้องมิ้วเพิ่นก็ได้ย้ายขึ้นไปห้องอนุบาลสามมื้อข่าวแรกๆค่ะได้อยู่ห้องอนุบาลสองแล้วเพิ่นก็ย้ายขึ้นไปห้องอนุบาลสามแล้ว สักครู่ยังลูก
คุณนุช
อยู่ห้องไผก็ ห้องสักครู่ยัง เจ้าได้อยู่ห้องสักครู่ยัง สักครู่แดง ก็เป็นเป็น โอ้ แก่กระเป๋าขึ้นไปไหว้เลยกระเป๋าเอื้อยเพิ่นต้นที่ว่าแม่เฒ่าตุ้ยซื้อให้ บัดนี้เอื้อยเพิ่นบ่ใส่แล้วก็น้องใส่แทน เพิ่นใหญ่เลย บ่วินหัวบ่ลูกขี่ปิ่นฮะ บ่วินหัวบ่
มาปะ
มาแล้ว เห็นแล้วหมูถามหากี่เนี่ยค่ะ เห็นแล้วตุ๊กตาเราถามหาเจ้าค่ะตุ๊กตาเราไปใส่เลย ไปได้ไหม หาตุ๊กตาพูดแล้วอยู่ห้องพูดลูก แล้วขนมไปไหว้กี่เนี่ยค่ะ ผู้น่ะก็ยังหายอยู่มาทุกมือหายคู่มือผู้ชายอะพี่น้องผู้ อืม อ่ะแน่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 ฮะเด้ เก็บทิมลูกไปเก็บทิมทาง เก็บไปทิมทางขยะไว้ เพชร เก็บไปทิมทางขยะไว้ลูกขนมค่ะจะไหนสักครู่ให้เด้อ ไปทิมลูกเปื้อนแล้ว เออทิมสถังขยะไว้
มันน่ะแขวอ่อน
ไปทิมสถังขยะเร็วๆ ไปไปหลิ่นไว้ลูก
ตา
พุ่นตุกตาเราเนาะผมไปเมียน ไอ้ตุ้นมักตะลุดหลิ่นไว้ไหม ตุ้นมักตะลุดหลิ่น
เปียก เปียก
เปียกบ่
พอเปียกเขาขวบเอาหน้ามันวิ่งได้แบบนั้น
<laughs> ค่อยขึ้นค่อยขึ้นจะหน่อยเจ็บ